ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด เผ็ดแซ่บนัวมันไว้กินปีใหม่กันค่ะทุกคน ไม่ว่าจะจิ้มจะราดนะคะ สูตรนี้ เด็ดเผ็ดอร่อยค่ะ จินดาเขียว ยี่สิบ เม็ด กระเทียมจีนปอกเปลือก หก กีบนะคะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เกลือนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยชูรสตามชอบค่ะ สะระแหน่ สาม ยอดค่ะ ตามด้วย ผักชี หนึ่ง ต้นนะคะ น้ำปลา สาม ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว สาม ช้อนโต๊ะ ตามด้วยนมสดคาร์เนชั่น สาม ช้อนโต๊ะ แล้วนำไปปั่นค่ะ ปั่นเสร็จแล้วเราก็จะได้น้ำจิ้มสูตรเด็ดๆ มันนัวเผ็ดแซ่บแบบนี้นะคะ เอาไว้กินปีใหม่กันค่ะทุกคน จะทำเมี่ยงหมูสามชั้นนะคะ หรือว่าเมี่ยงทะเล เมี่ยงกุ้ง เมี่ยง ได้ทุกอย่างเลยค่ะ จะจิ้มจะราดนะคะ น้ำเพชรนำมาแบ่งปันนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะได้เอาไปทำกินปีใหม่กันค่ะ ลองทำดูนะคะ